สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปพับ พระปิดตาหลวงปู่เฮียงครับ เจ้าคุณวรพจน์ปัญญาจารย์ครับ วัดป่าอรัญญิกาวาสครับชลบุรีครับ วัดป่าอรัญญิกาวาสครับ จังหวัดชลบุรีครับ อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ วัดป่าครับ เขาเรียกว่าหลวงปู่รุ่นนี้เขาเรียกว่าหลังตะแกรงนะครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นครับ นี่องค์นี้เป็นหลวงปู่เฮียงครับ ครับ เป็นพระปิดตา มหาอุดนะครับ ครับโยงก้นครับ โยงปิดปิด ปิดก้นด้วยนะครับ ปิดหน้าปิดก้นครับ ดูครับ ครับของหลวงปู่เฮียงวัดป่าอรัญญิกาวาสครับเขาเรียกว่าวัดป่า ชาวชลบุรีเขาเรียกวัดป่าครับ วัดป่าชลบุรีครับ ครับ เจ้าคุณวรพจน์ปัญญาจารย์ครับฉายาท่านครับ ครับ ครับ เป็นพระที่โด่งดังนะครับ อยู่ในห้าเบญจห้าเสือของชลบุรีครับ อยู่ในชุดเบญจภคีของ ชลบุรีนะครับ ชมและชมอย่างเข้าใจครับ เป็นพระที่หาค่อนข้างจะยากครับ แต่ไม่ยากสำหรับคนมีสตังค์นะครับ ครับ แล้วก็อาจจะมีบุญก็ได้ไม่ครบไม่ยากครับ ครับ แต่ถ้ามีบุญและมีบุญวาสนาครับ มีปัญญาประกอบด้วยนะครับ ก็จะได้พระแท้ครับ ครับ รู้และชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ พระนี่ ท่านเลือกเจ้าของนะครับ ครับ บุคคลที่จะเป็นเจ้าของเนี่ย บางทีบางคนมีสตังค์เยอะๆนะครับ บุญบารมีไม่ถึงครับ ก็ถูกหลอกลวงนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ เขาชอบฟังสตอรี่ครับ เขาถึงเขาจึงโดนครับ เพราะเขาไม่ได้ใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับ ว่าใครฉลาดใครโง่ครับ ครับ ท่านจะสะสมพระเหล่านี้ท่านต้องมีปัญญาของท่านเองด้วยครับ ศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อครับ ดูครับ อย่าไปฟังสตอรี่ครับ อย่างของผมนี่ไม่ต้องฟังนะครับ ท่านต้องฟังอย่างมีสติของท่านครับ ต้องใช้สติของท่านในการพิจารณาครับ นี่คือหลวงปู่เฮียงวัดป่าครับ เขาเรียกชาวชลบุรีเขาเรียกพระวัดป่าครับ ชลบุรีครับ หลวงปู่เฮียงเจ้าคุณวรพจน์ปัญญาจารย์ครับ ฉายาเต็มชั้นครับ ครับ เป็นพระที่โด่งดังนะครับ ครับ เป็นพระที่โด่งดังครับ เป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ เกิดมาผมก็เพิ่งเจอมาสององค์นี้แหละครับ องค์ที่สองครับ องค์นี้ครับ องค์แรกผมได้ให้ ให้สมาชิกที่เขาเช่าไปแล้วครับ เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนนี้ครับ เกือบสามสิบปีเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ครับ เหลือองค์เดียวนี้ครับเลยมาถ่ายทำให้ท่านดูครับ องค์นี้ผมรักครับ ผมชอบครับ สวยครับ เดิมๆครับ ปิดทองเต็มครับ ทองคำนี้เป็นทองคำเปลวแท้นะครับ ท่านต้องดูให้ดีนะครับ อย่าให้ผิดสีผิด ผิดสีสันของมวลทองนะครับ ทองนี้เป็นทองคำเปลวครับ สมัยก่อนทองคำเปลวมันไม่ใช่ทองคำวิทยาศาสตร์อย่างปัจจุบันนี้นะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ท่านจงใช้สติและปัญญาขั้นในการพิจารณาด้วยครับ อย่าฟังผมเล่าจำผมไปนะครับ จำในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะครับ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีควรปล่อยวางไว้ครับ แต่สิ่งไม่ดีผมก็ไม่นำมาลงนะครับ ครับ ผมไม่มุสาครับบางคนครับ เขาสร้างสตอรี่จนอิ่มแล้วเขาก็อิ่มตัวแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมไม่ได้สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดนะครับ ผมจะเอาแต่ความจริงมาพูดครับ ด้วยสัจธรรมครับ เป็นสัจธรรมครับ ความจริงครับ เป็นสัจธรรมครับ ครับ ดูและชมครับ พิจารณาดีนะครับ พระนี่มีค่าฝีมือนะครับ ครับ ครับ เนื้อในเขาจะขาวเหมือนครับ เนื้อในขาวนะครับ เหมือน เหมือนผงพระสมเด็จทั่วไปเลยครับ ครับ ดูครับ แต่เขาปิดทองไว้องค์นี้เต็มสมบูรณ์ครับ สมัยที่ผมได้มาก็อยู่ในพระอบพลาสติกครับ ใส่นั่นนะครับ ครับ ลอง ลองด้วยสำลีนะครับ องค์นี้สวยครับ เป็นพระที่ผมชอบมากครับ เก็บมาหลายสิบปีแล้วครับ วันนี้จึงนำมาลงให้ดูครับ อยู่ในชุดปิดตาของชลบุรีครับ ท่านติดตามคลิปผมนะครับ คลิกเลยครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ ท่านก็จะดูอะไรก็เข้าไปดูครับ เป็นคลิปเปิดนะครับ ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้ครับ ไม่ได้เป็นสมาชิกก็เข้าชมได้ครับ ทุกท่านครับ ให้เกียรติทุกท่านครับ ไม่ได้สร้างสตอรี่เมื่อสร้างวาทกรรมนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ คือปิดตาครับ นี่ครับ ครับ ปิดมหาอุดนะครับ อุดด้วยครับ อุดล่างด้วยครับ ปิดบนอุดล่างครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่าปิดตาหกเหลี่ยมหลังตะแกรงนะครับ การหลังตะแกรงมันทำไม่ง่ายหรอกครับ ผมเลียนแบบมันไม่เหมือนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ครับ ด้านหลังครับ นี่เขาจึงเรียกหลังตะแกรงครับ เห็นไหมครับ ความเก่านี่ท่านต้องดูด้วยนะครับ ความเก่าอายุของเขาเนี่ยเกือบ แปดสิบกว่าเกือบเก้าสิบปีนะครับ ครับ ตั้งแต่สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดโดยประมาณนะครับ ถ้าข้อมูลไม่ชัดเจนท่านก็ไปหาเพิ่มเติมเองแล้วกันครับ ก็แล้วกันครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เขาเรียกรุ่นหลังตะแกรงครับ นี่ครับ ถ้าอย่างนี้ถึงจะใช่นะครับ ถ้าเบอร์เบอร์อยู่ได้ท่านจะพิจารณานะครับ เป็นพระแอบแสงซ่อนเงื่อนซ่อนปนไว้หรือไม่ ท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ผมไม่ไปเจาะจงว่าใครละครับ ครับ บุญกรรมมีจริงครับ ครับ สิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่ทำครับโดยเด็ดขาดครับ เราจะนำเอาความเป็นจริงเท่านั้นที่ลงมาสู่ครับให้ท่านชมครับที่ชอบคลิปผมครับ ครับถ้าชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ครับ ครับไม่ชอบคลิปผมก็ไปดูช่องอื่นนะครับ เชิญเลยครับที่ชอบที่ชอบนะครับ ครับ ครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับนี่ครับ พระอย่างนี้ครับหาดูได้ยากนะครับสวยๆเดิมๆครับ พระเกือบร้อยปีนะครับแปดสิบกว่าเก้าสิบปีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเขาเรียกรุ่นหลังตะแกรงครับหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าครับ ครับวัดป่าครับ วัดป่าชลบุรีครับ ครับบางคนก็เรียกหลวงพ่อวัดป่าชลบุรีครับ แต่ท่านก็เป็นหลวงปู่หลวงปู่แล้วครับ เกินหลวงปู่ด้วยซ้ำครับไปเป็นหลวงครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับดูดีครับ ดูดีครับหลังตะแกรงนะครับชมให้ดีๆครับ ดูให้เข้าใจด้วยตัวท่านเองนะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับต้องพิจารณาครับผมคลิปผมนี่ก็เปิดใจที่สุดแล้วครับ ครับให้ท่านได้ชมและพิจารณา อย่างมีสติท่านเองด้วยครับ ครับมาชมด้านข้างกันนะครับ นี่ครับ คุกลักครับ ปิดทองครับ คุกลักปิดทองครับดูครับความแห้งระแหงครับเห็นไหมครับ ครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจนะครับ ดูครับนี่ดูขอบข้างก็ต้องดูไปเลยดูไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ อย่าฟังผมอย่างเดียวนะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ อย่างที่ผม ชี้ให้ดูอยู่นี่นะครับ นี่ครับความเก่าครับการยุบย่นย่อเห็นไหมครับ ครับมันจะไม่เป็นแนวเนียนเลี่ยนนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับหกเหลี่ยมครับเขาเรียกหกเหลี่ยมครับ ปิดตา หลวงปู่เฮี้ยงครับ ชลชลบุรีครับ ครับนี่เป็นรุ่นแรกครับ ครับดูและชมครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ดูนะครับรอยตัดต่างๆนี่ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับ ครับต้องมีรอยตัดด้วยนะครับมีรอยดีเขากดนะครับเห็นไหมครับ ท่านดูและชมอย่างเข้าใจด้วยครับ ครับไม่เหมือนหลวงพ่อแก้วนะครับ มันสร้างคนละคนละอาจารย์กันครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมหมุนให้ดูรอบแล้วครับ ท่านพิจารณาด้วยนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ครับ ครับ ผมจะตัดเรียบร้อยกว่านี้ก็ไปได้ครับ แต่มันต้องพิจลักษณะมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ครับดูและชมครับ มาชมด้านหน้าต่อนะครับ ครับ นี่คือ พระปิดตาหกเหลี่ยม หลวงปู่เฮี้ยงครับ เจ้าคุณวรพจน์ปัญญาจารย์ครับ จังหวัดชลบุรีครับ อยู่ในกลางใจเมืองแล้วครับ ข้ามไปจากกลางใจเมืองก็ผ่านวัดท่านนะครับ แต่ที่วัดท่านผมก็เคยไปนะครับ แต่ไม่ทันทันท่านนะครับ ไม่ทันท่านนะครับ สมัยท่านที่อาจารย์แฟ้มนะครับ เจ้าว่าองค์รองต่อมาเนี่ยครับ ท่านมรณะผมก็ไปดูงานประชุมเพลิงอยู่ครับ ไปดูครับ แล้วก็ไปเช่าวัตถุมงคลที่เขานำออกมาเพื่อนำมาบูรณะครับ มาหลายรุ่นอยู่ครับ ชมครับ แต่รุ่นนี้ผมได้จากบ้านผู้มีบารมีนะครับ เขาใส่ในพระอบอย่างดีเลยครับ ครับ เขาได้มาก่อนแล้วครับ ชมได้ฟังเข้าใจ อีกองค์หนึ่งผมได้ให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติของเป็นลูกค้าสมาชิกผมนะครับ ได้แบ่งปันไปแล้วครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีแล้วครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่เป็นองค์ที่สองครับ ผมเก็บเอาไว้ครับ เก็บไว้อยู่ครับ ถ้าใครสนใจเข้ามาดูได้ครับ อยากจะเป็นเจ้าของก็เชิญนะครับ ครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสมบัติผัดกันชมแล้วครับ ท่านใดที่มีบุญบารมีแล้วครับ ต้องมีสามต้องมีสามอย่างที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งต้องตาถึงครับ สองต้องใจถึงครับ สามต้องเงินพร้อมครับ ครับ จึงจะได้เป็นเจ้าของครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดโดยเด็ดขาดครับ นี่ครับ อย่างนี้ของใครก็ใช่นะครับ ท่านเช่าได้นะครับ ไม่ใช่องค์เดียวของผมที่ผมถืออยู่นี่นะครับ ถ้าเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเขาร่อนออกข้างในนี่จะขาวนะครับ เนื้อเขาจะขาวครับ คล้ายๆพระสมเด็จครับ คล้ายๆพระสมเด็จครับ องค์ก่อนนี้ผมแบ่งปันสมาชิกไปมันกระเทาะครับ มันเห็นเนื้อในครับ แต่องค์นี้ปิดไว้เดิมๆครับ แห้งไหมครับ ดูที่ครับ ความแห้งต่างๆท่านต้องดูนะ แผ่นทองแท้ครับปิดนี่ครับ ข้างหลังนี่เป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับ ครับ ดูครับ เป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับ ดูและชมครับ ครับ หลังตะแกรงครับ รุ่นนี้หกเหลี่ยมหลังตะแกรงครับ หาชมได้ยากนะครับ พระสวยๆอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ขี้คุยนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ ครับ ผมเอาความจริงมาพูดครับ ถ้าใครมีสวยกว่านี้ผมก็ยอมรับได้นะครับ ครับ ไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวในตลอดชีวิตนะครับ อาจจะมีคนสวยกว่านี้ก็ได้ครับ ผมพูดอย่างเปิดใจนะครับ ให้ท่านรับชมและฟังอย่างเข้าใจ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ นี่คือหลวงปู่เฮี้ยงพิมพ์หกเหลี่ยมครับ ครับ ครับ ปิดตารุ่นแรกของท่านนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ นี่คือหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าอรัญญิกาวาสครับ ครับ เจ้าคุณวรพจน์ปัญญาจารย์ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ท่านดูสวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ดูครับ ดูไปด้วยกันครับ สิ่งที่เราไม่รู้ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ รอยปิ้นต่างๆท่านก็ต้องดูนะครับ ถ้าสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ